ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทแห่งที่2ค่ะ นายสมบูรณ์สิริเวชผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งที่2เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 สีเขียวหรือผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงในจังหวัดชัยนาทที่โรงยิมเนเซียมโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทตำบลเขาท่าพระอำเภอเมืองชัยนาทค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าผู้ป่วยสะสมของจังหวัดชัยนาทในระลอก 3 ปัจจุบันรวมอยู่ที่ 254 รายจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่แม้ว่าจะมีจำนวนน้อยนะคะแต่ว่าชาวชัยนาทที่ไปประกอบอาชีพในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลซึ่งมีความประสงค์ที่จะขอกลับเข้ามารับการรักษาในพื้นที่จังหวัดชัยนาทนั้นมีจำนวนมากพอสมควรค่ะจึงต้องเตรียมความพร้อมพื้นที่รองเอาไว้สำหรับรองรับนะคะมีการเพิ่มจำนวนเตียงอีก 50 เตียงค่ะก็จะสามารถช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ในระดับหนึ่งด้านนายอนุสรณ์นาคาสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 รองรับผู้ป่วยสีเขียวขณะนี้จำนวนผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากการหารือร่วมกับทุกฝ่ายมีความเห็นว่าควรจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 คาดว่าจะดำเนินการประมาณ 10 กว่าวันจึงจะแล้วเสร็จค่ะ นับรวมทั้ง2แห่งก็จะสามารถรองรับได้ถึง 140 เตียง คาดว่าจะเพียงพอสำหรับการรองรับผู้ป่วยที่มีความเดือดร้อนของพี่น้องชาวชัยนาทนะคะด้านนายแพทย์พันลบยอดศิรจินดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยนาทกล่าวว่าโรงพยาบาลสนามแห่งใหม่นี้จะมีการรองรับผู้ป่วยที่มีอาการดีขึ้นและพร้อมที่จะสามารถให้กลับบ้านได้แล้วซึ่งการรักษาผู้ป่วยรายใหม่หากไม่มีอาการจะเข้าสู่การรักษาที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 ก่อนเมื่อครบ 10 วัน ก็จะให้กลับบ้านนะคะแล้วก็จะย้ายมาพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 2 อีก 4 วันเป็นการลดจำนวนให้ไม่ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 ถึง 14 วันค่ะเพื่อเป็นการลดภาระของโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 และก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะส่งผู้ป่วยกลับบ้านด้วยนะคะส่วนการบริหารจัดการทางด้านของบุคลากรทางการแพทย์เนื่องจากว่าโรงพยาบาลสนามทั้งสองแห่งเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะคะการทำงานก็จะสามารถมีเจ้าหน้าที่เพียงชุดเดียวได้โดยจะทำงานแบบเชื่อมโยงและประสานกับโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1 ซึ่งถือว่ามีความสะดวกแล้วก็อาจจะเพิ่มเติมในบางส่วนค่ะ ด้านการรักษาความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรพลตำรวจตรีวรณัฐผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทก็ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกด้านการรักษาความปลอดภัยและภารกิจด้านการจราจรทั้งในส่วนของโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 1และที่จะดำเนินการใหม่ในแห่งที่ 2ด้วยค่ะ